สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆค่ะ ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ พี่น้องมื้อนี้พนักงานก็เริ่มหยุดกันบ้างนะคะ ก็เลยสิเงียบเหงาแน่ค่ะ ยะสภาเขาป่าเก็บผักนางเลิศค่ะ พี่น้องหรือใบชะพูบ้านเราค่ะนะคะ ก่อนสิเขาก็แวะข้างทางก่อนค่ะนะคะ พามาเบิ่งยอดกฐินอ่อนๆถูกฝนค่ะ พี่น้องนะคะถูกฝนที่ย่อเก็บไปกินไปยากระมองนี่ละค่ะ พี่น้องยอดกฐินนะคะ บรรยากาศข้างทางก็รกหลายค่ะหญ้าถูกฝนแตกงามปานหยังค่ะ พี่น้องนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือต้นดอกแคกับต้นมะรุมที่เย้าเคยเก็บไปเฮ็ดคลิปสมัยก่อนๆนะคะ พี่น้องเหลือสองต้นนี่ละค่ะนะคะ ต้นดอกแคน้อยๆเขาเจ้าก็ตัดถิ่มเบิดค่ะ คุณค่ะยะสภาเข้าไปในป่าลึกๆหม่องต้นกล้วยพุ่นค่ะพี่น้องนะคะ เขาเจ้าเพิ่งมาตัดหญ้าออกนะคะ พี่น้องถ้าบ่ตัดหญ้านี่ไปบ่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันรกแรงหญ้าท่วมหัวเยอะก็ย้านงูนะคะ เพราะว่าแถวนี้ขึ้นชื่อว่าเรื่องงูเรื่องหยังค่ะ พี่น้องนะคะ ตอนนี้ยายก็ใส่รองเท้าบูทอยู่เด้อค่ะ พี่น้องใส่รองเท้าบูทเข้าไปนะคะ ถ้าย่างเท้าเปล่าหรือรองเท้าธรรมดานี่บ่กล้าเลยค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะก็คือยอดมะรุมนะคะ ยอดมะรุมเอาไปลวกกินกับแจ่วกับน้ำพริกนี่แซ่บนะคะ พี่น้องแล้วก็เป็นยานำนะคะดีค่ะนะคะ แต่ก่อนนี่กินหมากบ่ได้ค่ะ ก็กินยอดมันเอาละค่ะ พี่น้องนะคะ บรรยากาศนะคะ แถวชานเมืองสมุทรปราการค่ะ พี่น้องก็คือบ้านเฮานี่แหละค่ะ พี่น้องนะคะ แถวโรงงานอุตสาหกรรมค่ะนะคะ นี่ค่ะย่างเข้าไปในหญ้าแบบจั่งซี้เลยเด้อพี่น้องนะคะ แต่ก่อนฝนตกๆน้ำจื้นๆหญ้ารกๆจั่งซี้ก็บ่กล้าเข้าเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เพิ่นมาตัดหญ้าให้พอได้เข้าไปกินไปยา นี่เป็นครั้งแรกที่ย่าเข้าภายในรอบสองเดือนเด้อพี่น้อง เพราะซั้นมันหญ้ามันรกแรงนะคะ นี่ก็คือต้นมะรุมต้นข้างในค่ะ ก็สิได้กินต้นนี้ล่ะค่ะ พี่น้องกำลังจ่อหมากจ่อฝักนะคะ บางคนเพิ่นก็ชอบกินแบบนี้เด้อพี่น้องกินแบบหน่วยอ่อนๆเอาไปแกงส้มเอาไปนึ่งใส่ปลานะคะค่อยบ่ต้องมาแหนมากัดมาแคะนะคะ พี่น้องต้นบักขามนะคะบักขามสุกเต็มต้นแต่ว่าบ่เก็บไปกินบ่ได้พี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าหญ้ามันรกมันเข้ามาบ่ได้ค่ะนี่ค่ะรกหลายค่ะนะคะ นี่ก็สิบุกหญ้าเข้ามาหม้องกอข่านะคะ พี่น้องหม้องกกอข่านี่ก็สิมีทั้งกล้วยหอมมีทั้งข่านะคะข่าปลูกต้นเดียวเด้อพี่น้องแตกกอแตกพือออกมาหลายแรงแต่ว่าเก็บกินบ่ได้เพราะว่ามันเข้ามาลำบากมันไกลนำนะคะ พี่น้องแล้วก็รกนำนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวยายสิพามาเก็บผักนะคะผักนางเลิศนะคะผักชะบุใบชะพูก็อยู่ในกอข่านี่แหละค่ะ พี่น้องนะคะ ใบงามๆอั่วซั่วค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ส่วนน้อยเด้อพี่น้องข้างในลึกๆพุ่นค่ะ เป็นดงเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เอาไปกินกับเมี่ยงคำเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้นะคะ พี่น้องเพิ่นบอกว่าเอามาห่อกับเอ่อบักนาวกับหอมแดงใส่เกลือนิดนึงเป็นยาแก้ไอได้เพิ่นว่าซั้นนะค่ะพี่น้องยายก็สิลองมาเฮ็ดเบิ่งเพราะว่าไอมาเดือนกว่าๆแล้วบ่ทันได้เซาอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะเหลือนั้นก็สิเอามาเฮ็ดกับข้าวนะคะ มาแกงขั่วแกงนั่นแกงนี่ล่ะค่ะพี่น้องถ้าเบิ่งมันสิเป็นเมนูหยังออกมานะคะ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อพี่น้องนะคะใบชะพูนี่ลาบก้อยซอยแซ่ได้เบิดค่ะนี่ค่ะอ่อนๆถูกฝนงามหลายค่ะ พี่น้องนะคะ เก็บเอาเก็บเอาค่ะนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะรกนะคะรกแรงค่ะ พี่น้องก็เลยแบบว่า เออ เก็บไปก็ระแวงไปค่ะ พี่น้องย้านมาข้างหลังย้านงูเงี้ยวเกี่ยวกะปอมนะคะนี่ค่ะได้มากำหนึ่งค่ะ พี่น้องนะคะ ไปแล้วทีนี้ก็สิได้เดินดงออกจากป่านะคะ พี่น้อง ก็สิลองมาเฮ็ดกินก่อนค่ะพี่น้องมากินเป็นยาแก้ไอก่อนนะคะกล้วยหอมก็เหลือส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเป็นจะเป็นเมนูหยังนะคะ พี่น้องใบชะพลูอันนี้เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะ